สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลเกลือตัวจริง เกลือไหนๆก็เลียนแบบซอลไม่ได้ เพื่อนกันไม่จำกัด วันทูคอ Chat and Share หลากรุ่นมือถือหลายแพ็กเกจให้เลือกจากวันทูคอติ่มซำสูตรต้นตำรับระดับ ห้า ดาวจากสุรพลฟู้ดน่ากินต้องลองโปเตโต้สปิกกี้สี่รสใหม่ มันฝรั่งแท่งรสเข้มข้นจากกูลิโกะยาอมแก้ไอตราตะขาบห้าตัว อมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
เออ อะไรอ่ะ อุ้ยขนฟูมาก
อาไทยครับพอกันไหม โอ้ขนฟึ่มมาเลยอาไทยเดี๋ยวก่อนอาไทยแต่งตัวอย่างนี้เต้นมาอย่างนี้
อะไร อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปไหนมาครับเนี่ย
ไปคอนเสิร์ตมา
เต้นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วอาชอบเต้นอย่างนี้เหรอ
การเต้นอยู่ในสายเลือด
ไอ้อย่างเงี้ยมันออกอากาซ่าแล้วอาเข้าใจป่ะ
เออ
อ๋อ
ไอ้เต้นนี่ต้องพกลีลกลีลาดอะไรอย่างงี้
อ่า
อาโชรู้จักนี่มา
ใคร
บุญเลิศ
รู้จัก
บุญเลิศลีเลิศ
ลูกศิษย์อา
จริงอ่ะ
เฮ้ย
เก่ง
อารู้จักเหรอ
รู้จัก
หน้าตาเขาเป็นยังไง
แก่แก่
โอ้ชัดเจน
สมอย่างนี้ก็ถูกสิวะ ไม่ถามจริงเพลงลีลาจะแบบพวกลีลาดนี่ได้แน่นะ
อ่ะ
อ้าอ้าอีกแล้ว
เพลงมาขาขยับ
จริงอ่ะ
อ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
อ่ะดนตรีมาเว้ย
อ่า
โอ้สุดพลิ้วมากสุดพลิ้วมากสุดพลิ้วมากมาก
แน่
โอ้โห
อ๋อ
เก่งว่ะ
เฮ้ยอา
ไม่ได้อ่ะ
เก่งอ่ะอาเก่งอ่ะ
พี่อานี่เซียนจริงๆนะเรียกว่าอยู่ในสายเลือดจริงๆคือ
เออ
ขาขยับ
เพลงมาขาขยับเลย
อ่า
เออ
โอ้นี่
โอ้ย เสียงจะสะดุดหกล้มจริงๆ
ไป พอแล้ว ผู้อานี่เซียนจริงๆเลยนะเฮ้ยสอนบ้างดิสอนบ้างดิสอนเต้นน่ะ
อ่า เออ
สอนเหรอ
เออเอา
เอาง่ายๆหน่อยฮะ
เอาถ้าเต้นตามสบาย
อ่า
เต้นตามสบายเต้นเออโอเค
อ่ะเอาดนตรีมา
งืองักงัก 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 เป็นงืองักงักจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะ ที่ยืนดนตรีไม่ได้นะเป็นต้องขยับเลยนะจริงๆ
เอาฮ่าเฮฮา ระจาอยู่ใหญ่ เอาฮ่าฮ่าให้ใครบอก
ไอ้พอพอโถ
เต็มที่ด้วยอ่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยพูดกันตรงๆว่าเหนื่อย
แต่อาไม่ท้อ
แต่เหนื่อยเหนื่อยแต่อาไม่ท้อทำไมอ่ะทำไมไม่ท้อ
โถ ไอ้
โอ้โหแลกตังค์ใครเขาก็ทำหมดแหละ
ถูกต้องเออ
เดี๋ยวก่อนไปคอนเสิร์ตกับใครเนี่ย
ไปกับติ๊กกับบี้
อ๋อพี่บี้พี่บี้เราเนี่ยนะ
ใช่พี่บี้
เออ
เหรอ
ไหวเหรอพี่บี้อ่ะ
โอ้โห
เดินยังสั่นเลย
เดินยังสั่นแต่เวลาเต้นก็เต็มที่มาก
จริงหรือเปล่า
จริงมาก อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเต้นหรือเขาชักเอาให้แน่
ดูดีๆนะเขาไม่สบายอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
บี้กิ๊กบี้
นั่น
โอ้ยดิ
เฮ้ยพี่เป๊ก
เป็นอะไร มึงเป็นอะไร ทำไมมึงได้ขนาดนี้
ก็ไปแดนเลย
แดน
เดี๋ยวชุดไปดูคอนเสิร์ตทำไมไม่แต่งตัวให้มันมึงแต่งชุดในนี้แอโรบิกมึงไปเต้นแอโรบิกเหรอ
เออ
ถ้ามึงไม่เห็นเขาเต้นไงเลยพวกแดนกูก็ได้เต้นแต่ใส่ชุดแดนเต้นเลยเข้าไปโอ้โห
เอาแล้วไงอ่ะ
มันมันสุดๆเลย
เหรอ
พอสักพักก็ปิดคอนเสิร์ตปิดก็
ไม่ใช่ แล้วไปไหน
มันยังติดพันนะ
อ๋อเหรอ
ติดพันก็บอกบี้บี้ไปร้านลาบต่อดีกว่าอ่า
ไปร้านลาบก็ไม่เห็นนะต้องยับเยินขนาดนี้เลย
ก็ไม่ก็กำลังคึกคึกอยู่ก็เข้าไปกดเพลงไงเต้นตากปากปากสักพักโครมโครมตับปาบปาบ
เออ เออ อะไรอะไรอะไร
ขวดได้ได้ขวด
ขวดโซดาอย่างเงี้ยเหรอ
ขวดยานัดติขวดยานัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคว้างขวดยานัดวะ
แก่ทั้งร้านเขาอยากเขาเขาอยากจะกินข้าวกันกูไม่ต้องตาบตาบตาบเลย
เฮ้ย
เจ้าของร้านมาเจ้าของร้านมาข้างหลังจักเข้าไปนี่เลยนี่เจิกเลยนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวติ๊ก
ดังเจิกดังเจิกเลย
เฮ้ยทำไมไม่ไปหาหมอล่ะ
หาทำไมเสียดายมีด
หวังจะเก็บมีดอีก
เก็บมีดมา
เก็บมาทำไมบ้าผ่าออก
เฮียพาจับอีเจ๊เจ้าของร้านมาข้างหน้าปืนจ่อเลย
ยิงมึงเหรอ
แทงเขาจักเขานี่
ไม่ยอมออกด้วย
ทำไม
ปืนทำไมไม่ยิงเนี่ย
ปืนทำไมไม่ยิง
เข้าไปนี่เลย แล้วบี้อ่ะเนี่ยบี้อ่ะไปไปไหนบี้อ่ะ
เอาไปด้วยกันเนี่ยเหรออ่ะ
ก็เมื่อกี้พอดนตรีขึ้นมาตรงโครมแรกหายเลยบี้ เร็วมากตอนเดินเนี่ยเดินอย่างเงี้ยเดินเดินอย่างเงี้ยพอโครมสี่คูณร้อยเลย ไม่รู้ นี่ไปไหนมา ไปไหนมา
เอ้าก็ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันไง
ก็รู้แล้วเราตอนหนีออกไปอ่ะตอนหนีออกไปแล้วไปไหนอ่ะบี้อ่ะ
ไปเนี่ยนะ
อ่า
ไปเจอน้องรัก น้องรักที่เป็นนักร้อง
น้องรัก
อันนี้ต้องร้องว่าอะไร
น้องรักที่เป็นนักร้อง
เป็นซุปเปอร์สตาร์ด้วยนะเดี๋ยวให้เจอนี่
เยอะเลย เอ๊ะทำไมเดินช้า
เต้นแนวไปหน่อยไง
อ่าเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
เจอเลยนี่เจอเลยเจอเลยนี่น้องรักเห็นเปล่า
บี้เนี่ย
ครับ
นี่
บี้
ครับเนี่ยบี้บี้
บี้บี้
นี่บี้นี่ก็บี้
บี้บี้ บี้บี้เอ
อันนี้อัลบั้มใหม่คุณเหรอ
อัลบั้มครับอัลบั้มรักนะคะครับเอามา
รักนะคะ
รักนะคะ
ฝากกัน
กุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ
โอ้ตายแล้วสีชมพูด้วยนี่มีมีมีเพลงใหม่ๆมามีท่าเต้นใหม่ๆมาด้วยไหม
ครับ มีครับ
เพราะวันนี้เขาชอบเรื่องเต้นมากเลย
อ่า
เพลงกลัวที่ไหนอยากร้องไหมครับ
เออคนที่ไหนคนที่ไหน
ร้องเป็นไหมกลัวที่ไหน
ไม่กลัว
อ้าว
ชื่อเพลง
เอาไปแล้วเพลงเขาชื่อกลัวที่ไหน
อ่า
ครับ
โอ้ย
ร้องเป็นไม่กลัวที่ไหน
ไม่เป็น
อ่า แหมเล่นเสียงด้วย เราขยับจังหวะแบบเราก่อน
อ่ะดูดูสอน
นี่
อ่า
ใน music มีอยู่ท่าเดียวอยู่
หยุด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 อันนี้
อะไรอะไรอะไร
ครับ
ได้ไหมได้ไหม
music มีอยู่ท่าเดียวอยู่ตรงเนี้ย
อ้าว
นี่ท่า
เอาว่าเขาสิ
กลัวที่ไหนแล้วเอา
อ่า
ก็กลัวว่าสอนทั้งเพลงแล้วจะจำไม่ได้
สเต็ปฉันฉัน
เออเยอะ
เอาแค่วันนี้สอนบี้เต้นเนี่ยสอนบี้เต้น
สงสัย ท่ายากไปอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ
อ่า
อ่ะถ้าง่าย
อ่าครับ
ท่าง่ายหน่อยท่าง่ายหน่อย
ไม่ไปถึงเปลี่ยนตัวเนี้ย
โอ้ สิจะเปลี่ยนตัว อา ถ้า อา ออกไปสักคนเรตติ้งนี่หายแวบเลย
อ่า
ไปบุญอยู่มาก
อ่าผมอ่าผม
เออเห็นบอกว่ามีแฟนคลับหลายชาติมากเลยเหรอฮะ
ครับผมก็มี
นอกจากชาวไทยแล้วเนี่ยมีชาติอื่นๆด้วยเหรอ
นอกจากชาวไทยครับก็มีเอ่อสวิตเซอร์แลนด์ก็มี
โอ้
อ่า
ไกลเลย
เยอรมัน
ไม่เป็นคนไทยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าหรือว่าไง
เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์เลยครับ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาไปรู้จักบี้ได้ไงเนาะ
เขาดู เขาเหมือนกับแบบดู YouTube แล้วเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกละครไทยที่เราส่งไปต่างประเทศ
อ๋อ ฮะ
ครับ
เขาก็ดูด้วย
เยอรมันอังกฤษอะไรเขาก็ดูครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยละครเราไปอย่างถูกกฎหมายแล้วก็ติดอันดับติดชาร์ตอะไรด้วยแฟนคลับจีนก็เลยเยอะขึ้นตอนนี้ครับ
เออ อ๋อก็ดูผลงานเราว่าอย่าง
ดูผลงาน
อ่
นั้นเถอะ
ครับครับผม
ไอ้เดี๋ยวแล้วเขาฟังเขารู้เรื่องเหรอ
า
มีครับมีเป็นภาคเป็นภาษาจีน
อ่ะภาคจีนหรือซับไตเติล
อ๋อภาคจีน ภาคจีนเป็นภาคภาษาจีนแล้วย้อนย้อนยิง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 
จะเห็นว่าพี่พูดภาษาจีนงานเนี้ย
เป็นหน้าบี้ครับเป็นหน้าบี้
หน้าบี้
เฮ้ยกุ้ง
ฮะ
เดี๋ยวพานี่แม่เขาชอบมากนะ
อ่าอ่างั้นเอาถือไว้ก่อน
นี่
เจอคุณแม่หน่อยเจอคุณแม่หน่อย
ชอบมากเลยบี้เดอะสตาร์
ใช่อุ้ยไปครับบี้ไป
เออไอ้นี่เข้าครัว
ครับ
เชิญเชิญ
เข้าครัว
เดินไปอย่างนี้เหมือนบี้พาช้างไปขายอ้อยอะ
แม่
รักนะคะ
อาไทยไปเราถึงเวลาเราไปแล้ว
ไปไหนกันนะ
เอาไปไหนไปไหน
เราต้องไปแล้วเดี๋ยวต้องไปไปไหนวะ
ไปหาหมอไง
ไปหาหมอ
เออ
ใช่
ไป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 
เออ
ไปไป
แม่คะ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ น้องให้ซ้อมซ้อมเป็นแบบสมมุติว่าเป็นลูกเขยบ้างอะไรอย่างงี้
ฮะ
สมมุติ
โอ้ช่างเข้ากันนะหนึ่งศูนย์
อืม เฮ้ยแก้วอยู่ทำไมอ่ะ
อะไรเอ้าก็เดี๋ยวช่วยแม่ทำนี่ไง
นี่เขามาแล้วเดี๋ยวเขาอยู่เองแม่คะแม่ต้องการลูกมือแค่คนเดียวก็พอใช่ไหมคะแม่สำหรับลูกแม่
โอ
ค้รับผม
เชิญแก้วออกไปเลย
เป็นลูกมือด้วย
โห
ครับครับให้บี้มาเป็นลูกมือแม่
ครับ
บี้
ค่ะ
วันนี้แม่จะทำมัสมั่นเนื้อหนูทานเนื้อได้ใช่ไหม
ทานเนื้อได้ครับแม่
โอเค
อือหือ
การที่เราจะทำมัสมั่นเนื้อเนี่ยต้องทอดก่อน
อ๋อทอดก่อนเหรอครับ
ค่ะ
ใช่
เพิ่งรู้
ทอดเนี่ยเพื่อให้เนื้อที่มันมีเลือดอยู่ในตัวของมันเนี่ยหด
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเนื้อมันจะรสชาติดีกว่ากันนะคะ
อือฮึ
อืม
เป็นเนื้อส่วนไหนคะแม่เนี้ย
เนื้อสะโพกเนื้อลูกมะพร้าว
อ๋อ
เนื้อลูกมะพร้าว
ต้องใช้เนื้อลูกมะพร้าวนะ
ค่ะ
นี่ต้องหั่นชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ลูกนะ ใช่ทำมัสมั่นเขาไม่หั่นชิ้นเล็กๆลูก
มัสมั่นนี่คือเอาเอาไส้มาทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช
เพ่ราะมันเดี๋ยวจะกลายเป็นมัสมั่นไส้มันไม่ดี
หืม ไฟ
มันไส้มันไส้
โอ้ย
ขอให้วิวไปให้จนแก่นะ
อ้าว แม่แม่แม่บอกจนแก่ไม่ได้เพราะบางคนมีแก่แล้วก็มีแม่
ทำไม ครับ
นี่ระวังระวังกระเด็นนะแม่จะ
แม่กระเด็นแน่นอน
ครับ
เอาตะหลิวมาเขี่ยสิ
แม่ไม่ใส่ไอ้
เอาตะหลิวตะหลิวตะหลิวอยู่ข้างแม่แม่
ยาวๆมาคุมแขนแล้วครับ
แก่แล้วลูกไม่มีใครสนใจ
แม่ตะหลิวอยู่นี่
อ๋อ
เขาคิดว่าเราตกกะ
อ๋อ
เนี่ยต้องทอดอุ้ยต้องทอดไฟค่อนข้างแรงนะครับ
อ่า
ทอดนานไหมครับแม่
บี้ ไม่นานลูกทอดแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวแม่จะเคี่ยวกับกะทิ
ครับ
อ๋อครับ
นะคะ
นี่น้ำพริกอะไรครับแม่
นี่น้ำพริกแกงมัสมั่น
น้ำพริกแกงมัสมั่นเลยใช่ไหมครับไม่มีขาย
เออ
อืม
สำเร็จรูปใช่ไหมครับ
มีครับ
อ้าวแม่ซื้อมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้าพี่อ่ะ
ที่บ้านต้องปรุงเอง
อ๋อครับ
เราจะแกะเครื่องหน่อยไงลูก
ครับ
อ่ะ
ต้องใส่ผักชียี่หร่าลูกกระวานใบกระวานอะไรพวกนี้ค่ะทุกอย่างต้องทอด
อืม ครับ
ค่ะ
ทำไมมันอ่อนๆเงี้ย
หมายถึงมันต้องไฟแรงมากเหรอคะแม่
ครับ
ไฟแรงสิแล้วก็
หรือว่าต้องให้ผมคนครับผมเป็นวัยรุ่นไฟแรง
เออ
แม่เดี๋ยวผมช่วยครับ
เห็นไหมเห็นไหม
แม้พี่แม้พี่จะไวเยอะแล้วแต่พี่ก็ไฟยังไม่มอดนะคะบี้
แค่
<laughs> แม่มันจะไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
ไม่ไหม้ลูกไม่ไหม้
ไม่ไหม้ครับ แต่ชิ้นมันใหญ่มากนะพี่นะดู
แล้วผมไม่ไว้ใจตัวเองเท่าไหร่
เพราะอะไรครับ
หืม
กลัวจะทำไหม้ครับ
เออ
ทำไหม้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันลงกะทิลงเลยมันก็ไม่รู้แล้วไหม้หรือเปล่า
อ้าว
เออจริงๆแปลว่าแม่เขามีไหม้บ่อยเหมือนกันค่ะ
อ้าวจริงๆนี่แม่จะเคี่ยวเนื้อกระหางกะทินะ
ค่ะ
ครับหางกะทินี่ความเข้มข้นมันจะน้อยกว่าหัวกะทิใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
เคี่ยวไปสักพักพอเนื้อเนี่ยมันเริ่มนุ่มๆแล้วเราก็เอาหัว
ค่ะ
อืม
กะทิใส่พร้อมกับน้ำพริกแกงลูก
เอาหัวกะทิใส่ มีหางมีหัว
นี่คีบคีบ
ครับแล้วตัวกะทิมีไหมครับ
ครับ
ตัวกะทิมีกากมันไง
อ๋อ
ไม่จนนะบี้นะไม่จน
ทำไมครับแม่
ไม่จน
ไม่จนถามมาอีกสิจะตอบให้ดู
นี่ เรียกว่าอย่าท้าเอ้ยอันนี้
เฮ้ยแม่เขาแอบดู
ถูกถูก
นี่ผมคีบใส่ได้เลยไหมครับ
นี่นี่พูดนี่ไม่เออคีบเลยลูกอ่ะอันนี้อ่ะ
เออ อ่ะบี้บี้คีบก็ได้ครับอ่ะ
ครับผม
อืม
นี่ครีมคีบนะครับ
ถูก
เออ
ถ้าไม่บอกจะไปทาผิวแล้ว
หืม เออคนหล่อก็มีมุกกันอย่างนี้นะแม่นะ
ใช
มุกอย่างนี้ที่นี่เล่นกันบ่อยนะครับบี้
่
อ๋อแล้วครับก็จะมาเก็บมุกเพิ่มจากที่นี่เลยครับ
ครับ ครับ
มุกคนแก่นะจ๊ะ
แม่ไม่ได้แก่นะครับ
นี่
แม่เป็นวัยรุ่นตอนปลายครับ
แม่เป็นยังไงครับ
เออ
โอ้โหไปไปไกลมากอ่ะ
แม่นี่ พูดให้คนคิด
แม่พี่เขาเป็นพวกรับความจริงได้ครับแม่
แหม ผมรู้ว่าแม่มีงานอดิเรกนอกจากทำอาหารมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ
คืออะไรครับ
อะไร
สะสมอายุ
โอ้มาเยอะ
แม่
นี่
น้องเขาแพรวๆมา
นี่ นี่
ครับ
เนี่ยพอเคี่ยวเปื่อยแล้วเนื้อมันก็จะหลุดทำไมถึงต้องใช้เนื้อตรงลูกมะพร้าว
ดี อ่า
ครับ
เพราะ
เพราะไอ้ตรงลูกมะพร้าวเนี่ยมันมีเอ็นอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ครับ
อืมครับ
มันจะไม่หลุดง่ายลูก
อ๋อเอ็นมันดึงไว้ครับแม่
ใช่เอ็นมันดึงไว้เอ๊ะเคยเป็นเอ็นเหรอ
อ้าว
แม่ไม่ถามแต่เคยเป็นวัวหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
แม่ไม่ถามน้องมา
ก็ ก็มาแรงไปเดี๋ยวน้องจะโกรธก็เลยเอาไปห่าง
ไม่โกรธหรอแม่
เห็นว่าแฟนคลับเยอะด้วยมีเกรงใจ
ครับ
อ้าว
ครับอันนี้ทำไงต่อครับแม่
บีเอานี้ใส่เคี่ยวไปพร้อม
เอาถั่ว
ใส่หมดหมด
เนื้อ
ใส่
เลยหรือเปล่าครับ
หมดก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
หมดก็ได้ก็ดูเนื้อสิครับเยอะมาก
ประเดี๋ยวเราจะเติมเติมกะทิอีกกะละมัง
ครับ บี้นี่เขาสุภาพบุรุษจริงๆครับแม่คะ
ครับ
แม่หาลูกเขยแบบนี้โอเคไหม
เวลานี้แถมเงินยังไม่มีใครมาเลย
เอาแม่ ไม่ใช่แค่ทำเงินอย่างนี้ก็ต้องลดบ้านพร้อมถึงจะมาเนี่ย
เป็นลูกเขยที่ดีนะครับจะได้ทานอาหารฝีมือแม่บ่อยๆ
ถูก
เออ
ผมก็มาเช้ามากินแล้วก็กลับมาเย็นมากินแล้วก็กลับ
ใช่ไหม
ยอมแน่ถามไอ้คนที่
ไม่ไม่ได้คิดจะอยู่กับคู่ที่แต่งงานหรืออะไรไม่คิดเลย
โอ้ค้างคืนคิดหนักแล้วครับ
โอ้โหถึงขนาดคิดหนักเลยล่ะครับคุณบี้ครับก็ยังว่าล่ะครับคนหล่อน่ารักแถมร้องเพลงก็เพราะใครๆก็อยากจับจองเป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะครับคุณกุ้งครับ